สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของการทำนายฝันนะครับ ซึ่งความฝันที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือการฝันว่าได้อาบน้ำนะครับ ซึ่งตามตำราทำนายฝันจะมีความหมายของความฝันว่าได้อาบน้ำยังไงกันบ้างนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมาดูตัวเลขเด็ดเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับเมื่อเราฝันว่าได้อาบน้ำจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจนะครับหากใครก็ตามที่ฝันว่าได้อาบน้ำตามตำราทำนายฝันบอกไว้ว่าหากใครฝันว่าได้อาบน้ำที่ใสสะอาดนะครับเป็นความฝันที่ถือว่าเป็นฝันดีเป็นสิริมงคลนะครับแต่ถ้าหากใครฝันว่าน้ำที่อาบนั้นเป็นน้ำขุ่นด้วยโคลนตมสกปรกนะครับก็หมายถึงว่าจะได้รับเคราะห์หรือว่าอยู่ในช่วงที่ทุกโศกนะครับมีเรื่องไม่ดีเรื่องกัดกุ้มที่ต้องเจอนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคเลขที่เป็นมงคลนะครับเขาบอกไว้ว่าเลขสองเด่นนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขรองนะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับที่น่าติดตามนะครับก็คือเลขสองห้า สองแปด สองเก้า สองห้าหนึ่ง สองแปดหนึ่งและสองเก้าหนึ่งนะครับความฝันต่อมานะครับถ้าหากใครฝันว่าได้แก้ผ้านะครับตำราทำนายฝันบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งจะต้องยับยั้งสติอารมณ์ไว้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จนจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเลขนำโชคกรณีที่ฝันว่าได้แก้ผ้าก็คือเลขแปดเป็นเลขเด่นเลขรองคือเลขเจ็ดนะครับนอกจากนั้นก็มีเลขหนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง แปด เจ็ดและสาม หก แปดอีกด้วยนะครับฝันต่อมานะครับฝันเห็นขันนะครับบางทีเราฝันว่าได้อาบน้ำก็อาจจะฝันเห็นขันรวมลงไปด้วยนะครับเราอาจจะฝันว่าได้หยิบจับขันนะครับหรือว่าเอาขันมาตักน้ำราดรดอาบน้ำให้กับตัวเองนะครับคำทำนายตามตำราท่านบอกไว้ว่าจะหมดทุกข์หมดโศกนะครับหมดโรคหมดภัยนะครับถ้ากำลังทำธุรกิจการงานอะไรอยู่ก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากกว่าที่เราคาดฝันนะครับสิ่งที่เราคาดคิดไว้ก็จะได้มากกว่าที่คาดคิดนะครับสำหรับเลขเด็ดนะครับเลขเด็ดเลขเด่นก็คือเลขแปดเลขรองคือเลขหนึ่งนะครับ เลขที่น่าสนใจก็คือแปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดแปด หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสองและหนึ่งแปดแปดอีกด้วยนะครับฝันเห็นน้ำฝนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ฝันว่าได้ลงไปเล่นน้ำฝนได้อาบน้ำฝนก็ทายว่าหากป่วยก็จะหายมีทุกข์ก็จะคลายมีโชคลาภกำลังจะตามมาเลขเด่นเลขนำโชคคือเลขสองนะครับเป็นเลขเด่นเลขหกเป็นเลขรองนะครับเลขที่น่าสนใจก็คือ สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง หก สอง หก เก้า สอง สอง หนึ่ง และ หก หก สอง อีกด้วยนะครับ กรณีที่ฝันเห็นสบู่นะครับ เวลาเราฝันว่าได้อาบน้ำก็ต้องถูสบู่ด้วยใช่ไหมครับ ก็จะฝันว่าได้จับสบู่มาหรือใช้สบู่ลูบไล้ทำความสะอาดร่างกายก็ถ่ายได้ว่าจะได้รับข่าวจากญาติมิตรทางไกลนะครับ ญาติพี่น้องที่เคยห่างเหินกันไปไกลก็จะส่งข่าวกลับมานะครับ นอกจากนั้นก็มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หน้าที่การงานอีกด้วยนะครับ ซึ่งเลขนำโชคสำหรับฝันเห็นสบู่ได้จับสบู่มาอาบน้ำก็คือเลขสามนี่คือเลขเด่นนะครับ เลขรองคือเลขเก้านะครับ เลขที่น่าสนใจเมื่อฝันเห็นสบู่ก็คือ สาม หก สาม เก้า สาม สาม หก สาม หก เก้า และ สาม ศูนย์ เก้า นะครับ นี่ก็คือตัวเลขที่ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ